ภายหลังจากได้ตัวประธาน รองประธานคนที่หนึ่งและคนที่สองของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์ของโพลจากหลายสื่อ ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งประธานและรองประธานสนช.ก่อน จึงจะสามารถเปิดประชุมสนช.ได้อย่างเป็นทางการซึ่งภารกิจสำคัญของสนช.ที่จ่อคิวให้พิจารณาต่อจากนี้ คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเข้ามาบริหารประเทศ โดยล่าสุดนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ว่าที่รองประธานสนช.คนที่หนึ่งเผยว่า สนช.จะเร่งผลักดันพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ พร้อมเลือกนายกรัฐมนตรีได้ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม แต่นายพรเพชรวิชิตชลชัย ว่าที่ประธานสนช.ที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับคสช.นั้น กลับกล่าวว่าช่วงเวลาดังกล่าวอาจเป็นเพียงการคาดการณ์ของนายสุรชัยเท่านั้น เนื่องจากต้องรอการโปรดเกล้าประธานและรองประธานสนช.ก่อน จึงยังไม่ทราบวันที่แน่ชัดว่าจะเป็นวันใด
ในในในส่วนของท่านหัวหน้าคสชตอนนี้ก็มีชื่อมีคนสนับสนุนชื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยอะค่ะในส่วนตอนนี้ท่านเองมาเป็นประธานสนชท่านคิดยังไงคะ
ก็คิดเหมือนประชาชนทั่วไป ผมก็เป็นประชาชนทั่วไปคนหนึ่ง แต่ท่านอย่าลืมว่า ผมเป็นประธานสนชไม่มีสิทธิ์ลง คือไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ลงโดยมารยาทต้องไม่ลง
ค่ะ
สำหรับรายชื่อผู้ที่คาดว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคคสช.นั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ที่หลายคนมองว่ามีความเหมาะสมที่สุดในยุคนี้
ในในสายตาผมเองนะครับท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับและท่านก็เป็นอยู่สองฐานะของผมก็คือก็ทราบกันดีอยู่แล้วหนึ่งคือท่านเป็นไหลผม สองคือท่านเป็นผู้บัญชาโดยตรง นะครับซึ่งซึ่งในช่วงที่ผ่านมาที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการบกจะครบปีที่สี่นี้ท่านก็ได้ได้ได้ ให้ความกรุณาให้การสนับสนุน การแบ่งงานของหน่วยขึ้นตรงต่างๆคือหน่วยทหารทั่วประเทศได้รับการพัฒนาดีขึ้นมากนะครับ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าตัวหัวหน้าคสช.เองจะระบุในงานกิจกรรมเส้นทางการปฏิรูปประเทศว่าไม่อยากให้วิจารณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับตัวบุคคลที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรี เพราะขณะนี้ยังไม่ได้แต่งตั้ง แต่ทุกคนก็ต่างจับตาว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นคงหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอน ทีมข่าวการเมือง Spring News รายงาน
พูดไปเมื่อรัฐบาลพูดกระทรวงก็ต้องพูดกรมก็ต้องพูดพูดแบบ